สวัสดีครับวันนี้เรามานำเสนอสูตรหวย2ตัวบนตรงๆไม่ต้องกลับนะครับ วิธีคิดก็ง่ายๆนะครับนำ หลักหน่วยเลขท้าย3ตัว มาบวก1คงที่นะครับ หลักหน่วยเลขท้ายในที่นี้จะมี2ชุดนะครับ เรานำทั้ง2ชุดมาบวก1คงที่นะครับ แล้วก็จะมี อีกสูตรหนึ่งที่ เรามานำเสนอด้วยนะครับมาผสม รวมกันกลายเป็นเลข2ตัวบนนะครับก็คือสูตร ที่ว่าหลักหมื่นนะครับมาบวกหลักพันนะครับแล้วก็ได้ผลลัพธ์แล้วก็มาบวก2แล้วก็ได้ผลลัพธ์อีกนะครับ เริ่มตั้งแต่ วันที่16พฤษภานะครับ หลักหน่วยนะครับ มา ก็คือเลข9มาบวก1เท่ากับ0นะครับแล้วก็หลักหน่วยที่2นะครับมาบวก1คงที่เท่ากับ8นะครับแล้วก็หลักหมื่นนะครับคือ4นะครับมาบวก3คือหลักพันนะครับเท่ากับ7นะครับ มาบวก2คงที่เท่ากับ9นะครับเลขที่ออกคือ903นะครับ งวดนี้จะถูกเลขหลักร้อยก็คือเลข9นะครับ ถูกเลขหลัก10ก็คือเลข0นะครับงวด ถัดไปนะครับก็คือวันที่1มิถุนายนนะครับ เลขท้ายนะครับ คือเลข3นะครับบวก1คงที่เท่ากับ4นะครับเลขท้ายที่2นะครับคือ1บวก1คงที่เท่ากับ2นะครับ แล้วก็หลักหมื่นนะ ก็คือเลข3นะครับบวก2คือหลักพันนะครับ เท่ากับ ผลลัพธ์คือเลข5นะครับบวก2คงที่เท่ากับ7นะครับเลขที่ออกคือ272นะครับ ที่วงกลมไว้นั่นก็คือหลัก10นะครับคือ ถูกเลข7นะครับแล้วก็ที่วงกลมไว้ ถูก หลักหน่วยนะครับก็คือเลข2นะครับ งวดถัดไปเลยนะครับ ก็คือวันที่16มิถุนายนนะครับ เลขท้ายคือเลข6นะครับบวก1คงที่เท่ากับ7นะครับ เลขท้ายที่2นะครับคือเลข1นะครับบวก1คงที่เท่ากับ2นะครับ เลขหลักหมื่นคือเลข2นะครับบวก5คือเลขหลักพันนะครับเท่ากับผลลัพธ์คือ7นะครับบวก2คงที่เท่ากับ9นะครับเลขที่ออกคือ872นะครับถูก7กับ2นะครับคือเลขหลัก10กับหลักหน่วยนะครับ งวด ล่าสุดก็คือวันที่1นะครับ คือเลข ท้ายคือเลข4นะครับบวก1คงที่เท่ากับ5นะครับ แล้วก็ เลขท้าย ที่2คือเลข2นะครับบวก1คงที่เท่ากับ3นะครับ แล้วก็ เลขหลักหมื่นคือเลข6นะครับบวก4คือเลขหลักพันนะครับได้ผลลัพธ์คือ0นะครับบวก2คงที่นะครับเท่ากับ2นะครับเลขที่ออก คือ605นะครับถูกหลัก10กับหลักหน่วยคือเลข0กับเลข5นะครับ แล้วก็มาเลข งวด ที่กำลังจะถึงก็คือวันที่16กรกฎาคมนะครับ เลขท้าย3ตัวที่1นะครับคือเลข7บวก1คงที่เท่ากับ8นะครับ แล้วก็เลขท้ายที่2นะครับคือเลข1บวก1คงที่เท่ากับ2นะครับ เลขที่ออกคือยังไม่ออกนะครับแล้วก็มาอีกหนึ่งสูตรนะครับคือ เลขหลักหมื่นคือเลข2นะครับบวก2คือเลขหลักพันนะครับเท่ากับผลลัพธ์คือ4นะครับบวก2คงที่นะครับ เท่ากับ6นะครับ จะได้เลขทั้งหมด8 2 4 6นะครับนำมาจัดชุด ได้ เลข68 62 42 48นะครับ ใช้ไปเล่นในวันที่16กรกฎาคม2566นะครับ นี่นะครับ คือเลข8 2 4 6นะครับ นำมาจัดชุดได้เท่านี้นะครับ ก็คือ เหตุที่ไม่ต้องกลับนะครับก็คือ เลขบรรทัดล่างคือจะออกหลักสิบตลอดนะครับเลขบรรทัดบนคือจะออกหลักหน่วยตลอดเราก็เลยไม่กลับครับเพื่อจะได้หมด เงินหมดงบน้อยๆครับ ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝาก4ชุดนี้ไว้พิจารณานะครับเล่นหวยตาพอดี หมดหนี้กันทุกคนขอให้ทุกคนที่ได้มาดูคลิปนี้โชคดีถูกหวยรวยทรัพย์มีหนี้ นะครับเล่นหวยตาพอดีนะครับ สวัสดีครับ